สวัสดีค่ะ นางสาวธัญพรสุขสนวน รหัสนิสิต หกเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดห้า คณะศึกษาศาสตร์ สาขาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยบูรพา ชั้นปีที่สองค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอสื่อวงกลมทรงตัวค่ะ สื่อวงกลมทรงตัวของหนูได้รับแรงบันดาลใจมาจากการเจอโพสต์ใน Pinterest นะคะ หนูเห็นแนวคิดนี้จากต่างชาติค่ะ หนูมองว่าแนวคิดนี้เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากเลยค่ะ และอีกอย่างสื่อที่เกี่ยวกับเรื่องของสมดุลเนี่ยยังมีให้เห็นได้ไม่มากนัก จึงอยากพัฒนาสื่อรูปแบบนี้ให้เหมาะกับห้องเรียนปฐมวัยค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาสื่อวงกลมทรงตัวค่ะ สื่อวงกลมทรงตัวของหนูทำมาจากไม้ทั้งชิ้นเลยนะคะ ทุกคนอาจจะคิดว่าไม้อาจจะมีน้ำหนักที่หนักเกินไปหรือเปล่า สื่อของเราไม่ได้หนักขนาดนั้นค่ะ เราจะให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้มือของเรา อันนี้มือข้างเดียวค่ะ เราสามารถยกสื่อได้ภายในมือข้างเดียวเลยนะคะ แต่เป็นไม้ทำไมถึงมีน้ำหนักเบา เพราะว่าวัสดุที่เราเลือกใช้คือไม้อัดค่ะ ก็สามารถตัดไม้เลื่อยไม้ได้ง่ายนะคะ เพราะว่าเป็นไม้เนื้ออ่อน ถ้าเราใช้ไม้เนื้อแข็งไม้ก็จะหนักจนเกินไปค่ะ แต่ข้อเสียของไม้อัดก็มีนะคะ มันจะบวมน้ำได้ง่ายค่ะ เราอาจจะต้องวางสื่อชิ้นนี้ให้ไกลจากแหล่งน้ำนะคะ จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสื่อของเรานะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนเสาค่ะ ตรงนี้เป็นคาน มีเชือกห้อยลงมากับหน้าปัดวงกลมตรงนี้นะคะ และในส่วนนี้สามารถถอดออกได้ค่ะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นแผ่นไม้อันเล็กๆอย่างนี้ค่ะ สุดท้ายจะเป็นส่วนฐานค่ะ ทุกคนจะเห็นว่าส่วนฐานเนี่ย หนูออกแบบให้มีรูตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะได้สามารถถอดเสาแล้วก็คานออกมาได้ค่ะ คุณครูจะได้หยิบสื่อนี้ไปสอนได้ง่าย ๆนะคะ สาธิตวิธีการเล่นนะคะ คุณครูอาจจะให้เด็กเล่นคนเดียวสองคนหรือว่าเล่นเป็นทีมก็ได้นะคะ วิธีการเล่นของสื่อนี้ก็คือ เด็กๆคนแรกอาจจะวางสื่อลงไปบริเวณนี้ ทุกคนจะเห็นว่าความสมดุลก็จะเทลงมาตรงนี้ใช่ไหมคะ ยังไม่ balance กันเนาะ แล้วก็วางไปเรื่อยๆนะคะ วางจนกว่าชิ้นส่วนที่เรามีให้เนี่ยจะหมดนะคะ ถ้าเด็กๆร่วมกันวางได้หมดก่อนโดยที่ไม่เทลงไปแบบนี้ แสดงว่าเขาเนี่ยเข้าใจว่าเขาจะต้องวางตรงไหน วางยังไง ให้ไม้สมดุลแล้วก็วางวัตถุอันนี้ได้หมดนะคะ จากการเล่นสื่อชิ้นนี้นะคะ เด็กๆเนี่ยจะได้เรียนรู้หลักการของสมดุลค่ะ ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง พัฒนาทักษะการสังเกต วิเคราะห์ แก้ไขปัญหา แล้วก็คาดคะเนนะคะ ฝึกความอดทน ความระมัดระวัง และก็ความตั้งใจในการทำกิจกรรม เด็กๆก็จะเกิดความสนุกสนาน เพลิดเพลิน เรียนรู้ด้วยความอยากรู้อยากเห็น คุณครูสามารถนำสื่อชิ้นนี้ไปใช้ซ้ำได้หลาย ๆ ครั้งค่ะ เพราะว่าวัสดุของสื่อชิ้นนี้มีความคงทนแล้วก็แข็งแรงนะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการผลิตสื่อครั้งนี้นะคะ จะมีไม้อัด กระดาษทราย กาวติดไม้ ตะปู ตลับเมตร ดินสอ ยางลบ เลื่อย ค้อน เชือก แล้วก็สว่านค่ะ